ขยับมาใกล้บ้านเราอย่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่ลาวนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าหลายๆด้านค่ะ
ค่ะ
ส่งผลให้ชาวลาวบางส่วนต้องการที่จะเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะ ขณะที่รัฐบาลลาวก็ประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมีผลบังคับใช้ หนึ่ง สิงหาคมนี้ค่ะ สำนักนายกรัฐมนตรีของลาวประกาศเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาว่า รัฐบาลจะขึ้นค่าแรงรายเดือนขั้นต่ำเป็น หนึ่งล้านสองแสนกีบ หรือประมาณ สองพันแปดร้อย บาท และในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปีหน้าก็จะขยับขึ้นเป็น หนึ่งล้านสามแสนกีบ หรือประมาณ สามพัน บาท มีผลบังคับใช้ หนึ่ง สิงหาคมนี้สำหรับการขึ้นค่าแรงครั้งแรกนะคะ ที่เป็น หนึ่งล้านสองแสนกีบค่ะ แถลงการของสำนักนายกรัฐมนตรีลาวระบุว่าการปรับขึ้นค่าแรงรายเดือนขั้นต่ำมีขึ้นเพื่อเร่งแก้ปัญหาความเปราะบางของเศรษฐกิจมหภาค และทำให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติ มาตรการดังกล่าวจะช่วยเหลือประชาชนหลายล้านคนที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดท่ามกลางเศรษฐกิจตกต่ำในปัจจุบัน ซึ่งส่งผลให้ราคาสินค้าบริการปรับตัวสูงขึ้น และยังกำหนดให้เจ้าของโรงงานเสื้อผ้าและโรงงานประเภทอื่นๆ ปฏิบัติตามมาตรการค่าแรงขั้นต่ำใหม่ โดยนายจ้างจะถูกดำเนินคดีหากไม่จ่ายค่าแรงขั้นต่ำใหม่แก่ลูกจ้าง แต่มาตรการนี้ไม่ครอบคลุมเจ้าหน้าที่รัฐบาล ซึ่งได้รับเงินเดือนในระดับแตกต่างกันค่ะ สำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าสหพันธ์แรงงานลาวต้องทำงานร่วมกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือประเด็นสัญญาจ้างงานรายบุคคลหรือเหมารวม ค่าแรงนโยบายและผลประโยชน์ ด้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมเผยว่านายจ้างควรเห็นอกเห็นใจแรงงานและช่วยพวกเขายกระดับการใช้ชีวิต เนื่องจากบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ช่วยที่ทำให้นายจ้างสร้างผลกำไรค่ะ ขณะที่ชาวลาวหลายคนมองว่าการปรับขึ้นค่าแรงครั้งนี้น้อยเกินไป เนื่องจากตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของลาวพุ่งสูง เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอัตราเงินเฟ้อของลาวอยู่ที่ร้อยละ สิบสองจุดแปด หรือสูงที่สุดในรอบ สิบแปด ปีนอกจากนี้ราคาอาหารและสินค้าทุกอย่างก็แพงขึ้น เงินกีบก็อ่อนค่า โดยอัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้ หนึ่ง บาทแลกได้ สี่ร้อยยี่สิบหก กีบนะคะ
ค่ะ
มีรายงานว่ารายได้ขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนดไว้ไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีพค่ะ และการปรับขึ้นค่าแรงรายได้ขั้นต่ำในครั้งนี้น้อยกว่าข้อเสนอของสหภาพแรงงานลาว ที่ต้องการให้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนกีบ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมารัฐบาลลาวได้ประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพียง สอง ครั้ง ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นส่งผลให้ชาวลาวจำนวนมากไปขอทำหนังสือเดินทาง เพราะต้องการเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย รวมถึงชาวลาวที่ต้องการเข้ามาท่องเที่ยวและซื้อสินค้ากลับไปขายในลาวด้วย ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคาย มีรายงานว่าชาวลาวเดินทางเข้ามาในฝั่งไทยวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเพิ่มเป็น สองพัน คนค่ะ อย่างไรก็ตามหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์รายงานโดยอ้างอิงนายเพชรพรหมพิพักษ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและป่าไม้ของลาว ระบุว่าลาวทำรายได้จากการส่งออกสินค้าทางการเกษตร ช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ รวมอยู่ที่มากกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นหกร้อย ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ด สิบสองจุดห้าเจ็ด ของเป้าหมายตลอดทั้งปี สินค้าเกษตรส่งออกที่สำคัญของลาวได้แก่กล้วย ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อย โค และควายค่ะ โดยมีจีนเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุด และระบุว่ารัฐบาลจะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลงทุนด้านการเกษตรเพื่อกระตุ้นการส่งออก และสำหรับปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอย่างมาก เนื่องจากราคาเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้น รวมถึงค่าใช้จ่ายด้านเครื่องจักร ปุ๋ยและอาหารสัตว์ล้วนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น เนื่องจากสินค้าเหล่านี้นำเข้ามาจากต่างประเทศ และต้องชำระเป็นเงินสกุลต่างประเทศ ก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เนื่องจากสกุลเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้รัฐบาลลาวกำลังแก้ไขด้วยการส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และอาหารสัตว์ที่ผลิตในท้องถิ่น เพื่อลดต้นทุนการนำเข้าค่ะ หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์รายงานด้วยว่าลาวมีโอกาสมหาศาลในการเพิ่มผลผลิต เพื่อการส่งออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยังจีน เนื่องจากขณะนี้ทางรถไฟจีนลาวสามารถขนส่งสินค้าที่เน่าเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น และการส่งออกที่เติบโตทำให้ลาวได้รับสกุลเงินต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งจะช่วยรักษาเสถียรภาพของค่าเงินกีบด้วย ทั้งนี้ลาวสร้างรายได้จากการส่งออกสินค้าเกษตรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่มากกว่า เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสอง ของตัวเลขที่ลาวตั้งเป้าเอาไว้สำหรับปีก่อนค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรายการ ที เอ็น เอ็น World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ